ทีมบาสได้เคลียร์ครับ ทีมบาสนำสามศูนย์ครับ เย้
ปอน กูว่าต้องตีเสมอให้ทันแล้วล่ะ ใช่ป่ะ ใช่ ใช่
อืม มาใครมาใคร
มาใครใคร
อะอะอะไร เฮ้ย โอ้ย
เริ่มแล้ว เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ เปล่าครับ
ได้ไง ได้ไง
เปล่าเหี้ย
เฮ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์ ยิงยิง
บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสัตว์ผัดน้ำมันหอย คน
ฝ่ายน้ำเงินผู้ชนะครับ เออ
สามหนึ่งด้วย
มาแล้วครับ เราตัดสินแบบยุติธรรมครับ สามสี่ เฮ้ย
เซ็ง
ปอน เซ็งว่ะ เฮ้ย ไปตายปะ ปอน แฮร์รี่พอตเตอร์
อ่ะ อ่ะมาใครมาใครเอ๊ะ
มันเป็นอะไรของมันวะปอน
กูรอด
มันไปแล้วปอน ปอน เมื่อกี้มึงชวนกูไปตายไม่ใช่เหรอวะ งั้นเราไปตายกันปะ
ผมจะตายหรอกนะ บ้านสองชั้นน่ะ
มาตายเหี้ยบ้านกู โอ้แม่งเอ้ย
ตายเหี้ยอะไรอ่ะ สีก็ไม่มี เปล่าเปล่า
กริ้ว กริ้ว
สวัสดีครับ ผมนายคงศักดิ์คารมม หกทับสี่เลขที่สี่ครับ ครับ ครับ สวัสดีครับนายสุรชัยแสนตาหกตึงสี่เลขที่หกครับ
สวัสดีครับนายณัฐวุฒิ นิชัยโกศลมหกทับสี่เลขสามครับ สวัสดีครับผมธงชัยศิริภาคเลขที่เจ็ดหกทับสี่ครับ สวัสดีครับที่วัดชงมี เลขที่ยี่สิบสามหกทับสี่ครับ
ผมปรเมศวร์ลิมปิกุลเลขที่ยี่สิบหกม หกทับสี่ครับ
สวัสดีครับกับผมนายพระในเมืองม หกทับสี่เลขที่ยี่สิบแปดครับ
สวัสดีครับผมนายรัตนพลเกษตรเมธินเลขที่สามสี่ครับ
ฉันรักเธอนะต่อยหอย ฉันปลื้มเธอนะต่อยหอย
ต่อยอะไรนะ
ฉันแอบเธอนะต่อยหอย
อ้าว